คุณมีแต่เสาบัง
หัวใจหัวใจ
ฮะ ครับก็ มีไมโครโฟนไหมครับไม่มีไม่เป็นไร ก็ นานๆทีได้มาคุยกันเนาะก็วันนี้ก็ก่อนอื่นเลย ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาหากันตอนที่เดินเข้ามาเห็นทุกคนก็ ดีใจมากๆเลยเหมือนผลงานที่ผ่านมาของผม ที่แบบไม่ใช่ผลงานสิ การทำงานที่ผ่านมาในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมามันก็คือแบบ เราตั้งใจทำมาแล้ววันนี้ก็น่าจะเป็นวันแรกที่แบบได้มาคุยได้มาเจอทุกคนก็ หายเหนื่อยเลยครับ
มาก น้อง third เก่งมาก น้อง third เก่งมาก
แล้วติดตลกนะเรา ก็เดี๋ยวจะพยายามตั้งใจสร้างผลงานออกมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆครับก็ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเลทไม่มีอะไรล่าช้าก็น่าจะได้เห็นกันทุก 3-4 เดือนนะครับ
เย้ โอเคครับ
พอได้นะ เพลงต่อไปอยากฟังเพลงอะไรกัน
อ้าว จะรู้ไหมล่ะ เอามีเต้นเอามีเต้นเอามีเต้น
คำถามยากพอๆกับอยากกินอะไรเลยเนาะ ไม่บอกเดี๋ยวทำมาเยอะๆแล้วเดี๋ยวผมชอบเพลงไหนก็เดี๋ยวได้ฟังเพลงนั้นแหละ
โอเคโอเค
อยากฟังเพลงช้าเหรอครับ
เอาเพลงช้าแต่มีเต้น
ได้เอาเพลงช้าที่เต้นได้เลยเหรอ
ได้
เอาเต้นแบบสับเลยว่าเดี๋ยวเพลงช้า
สับสับสับยังไง
สับหมูสับเหรอ
สับยังไงสับให้ดูหน่อยเออ
ตรงนี้เขานั่งได้ปะ
ได้ มานั่งในใจแทนไหมล่ะลูก
ฮะ ในใจมีกี่คนนะครับ อันนี้คิดสดนะเนี่ยภูมิใจว่ะ เอาอีกเหรอ เมื่อกี้มีใครบอกว่าอยากทำ challenge ด้วยกันนะ
อันนี้
อยากทำด้วยกันเหรอ
เอาทุกคนเลยทุกคนเลย
ได้ไหม
challenge หมดอ๋อยกเว้นแม่วะ
อุ้ย
มันจะถ่ายยังไงอ่ะทุกคน
หา
ของฉัน
เออ
เป็น
เออ
ง่าย ฉันเป็น ของเธอถ้าใจเธอเป็นของใคร
โอเคค่ะรับแล้วค่ะ ต่อเติร์ด
หนึ่งยังไม่ได้เลย บอกได้ไหมช่วยบอก
แย่แย่
Baby I'll be there for you Let me know when count to three Oh yeah ถ้าใจของเธอยังว่างอยู่
ถ้าจากเธอยังว่างอยู่ I'm gonna let it from you
เอ้ย
เออ
ยอดมากครับผม ครับ ไม่ค่อยครับ ไม่ค่อยไหว อะไรนะ
นอนเต็มอิ่มใช่ไหม
นอนหลับเหรอ นอนหลับหรือยัง เฮ้ย ถ้านอนหลับอยู่ก็มาคุยกันได้ไงเนี่ย คนที่คุยล่าสุดเหรอครับ แจ็คกี้ โทรคุยกันตอน5 ทุ่มเมื่อคืน
คุยอะไรอ่ะ
ตลกดีน้องมัน
คุยอะไรกันน่ะ
ได้ครับถ้า
ออกกฎหมายให้ผู้ปอเช่แล้ว
แต่เดี๋ยวก็เจอกันนะโปเช่ใช่
ใช่ใช่ เอ็ม
ใช่วันที่7
เจอก่อนหน้านั้นแน่นอน
วันที่7ครับ ขอให้ได้ไปนะครับวันที่7นะครับ
สาธุ
ฮะ ถ้าเติร์ดยังไม่มีบัตรเลย
น้อง third ไปงานโรแลนด์หรือเปล่า
ครับ
ไปงานโรแลนด์หรือเปล่าของแจ็คกี้
ถ้าชวนก็ไปครับถ้าชวนก็ไปครับ นี่ได้นี่ได้ แต่ว่าสิ่งแรกที่ขึ้นมาในหัว เมื่อไหร่สนใจ
โอเค
แอบ spoil นิดนึงเหรอ spoil อะไร
จะได้เตรียมตัวไว้
spoil อะไร
จะมีโชว์เมื่อไหร่อย่างไร
อ๋อ ถ้าจะมีโชว์ที่จะได้ทุกคนจะอ๋อ
ที่ไม่ใช่ T-Pop นะ
ถ้าไม่ใช่T-Pop เหรอครับ
<laughs> ดีนะดักคอ
ดักเลยอ่ะ
ก็ วันที่7นะครับ หรือเปล่า
ก่อนหน้านั้นมีไหมนะ
นะ ก่อนหน้านั้นเหรอ
อ่ะทีนี้สปา
ต้องดูปฏิทินนะครับ ก็เดี๋ยวมีให้เห็นแน่นอนครับ T-Pop ก็น่าจะได้เห็นกันที่แรกแล้วก็ วันที่7ถ้าเกิด list เพลงออกแล้ว ถ้ามีเพลงก็น่าจะได้ดูกันครับ
มีโชว์รวมไหมคะ
ฮะ
มีโชว์รวมไหม
อะไร
ไม่รู้ detail งานเลยพี่
เติร์ดรักตัวเองไหม รักตัวเองไหม เขาก็
คือทุกอย่างอะมันอยู่ในไลน์แล้วบางทีเราก็ไม่ได้อ่านหมดไง
อะไรอะไร
ครับ ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวรอเพลงเยอะๆก่อนเพราะว่าจริงๆอ่ะ
เพลงหนึ่งก็ใส่ได้
คือกว่าผมจะออกเพลงที่แบบ10เนี่ยคือกล้ามขึ้นเลย ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าสมมติว่าออกเพลงครบเมื่อไหร่ก็ อยากจะจัดเหมือนกันนะ อยากจะแบบเจอทุกคนเยอะๆ แล้วก็ได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังเยอะแต่ว่าถ้าเรารีบจัดเร็วแล้วเรามีเพลงเดียวเดี๋ยวทุกคนจะอยู่กับเราได้ไม่นานเนี่ย
แค่โอเคตามใจเลย
อยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมเพลงภาษาเลยก็ได
นะร้องวนลูปเลยเหรอ
้
พี่ third
ครับ
ที่บ้านมีแก้วกี่ใบคะ
ครับ
ที่บ้านมีแก้วกี่ใบ
มีแก้วกี่ใบอะแม่
จะเทใจให้หมดเลยค่ะ
ขอเป็นโหลเลยได้ไหม Oh yeah, so to all the international fans, thank you so much for still being here. I promise that I'll always try to improve myself and continue doing what I love to do. So please stay with me. Thank you so much.
We will.
Thank you. I love you guys.
Promise. Yeah. Love you too.
ไม่บอกรัก
เย
บอกรักแม่แม่บ้างไหมล่ะ
้
แปลเป็นไทยนะครับ เติร์ดรักทุกคนครับ วันนี้มาแบบเหนือความคาดหมาย ที่ ยังอยู่ตรงนี้ยังแบบมาให้เราได้เจออยู่ เพราะว่าจริง ๆ ตอนแรกอะออกเพลงอะ กลัวเหมือนกันนะ กลัวว่าแบบเราหายเกินไปนานหรือเปล่าหรือว่า เราไม่ได้ออกเพลงมาสักพักมันจะมีคนตามพวกเราอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมาวันนี้ก็ ดีใจมากๆดีใจที่ทุกคนยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ อย่าลืมนะครับว่า ไปตาม ปอร์เช่กับแจ็คกี้กันด้วยนะ รู้สึกว่าทุกคนที่ยังอยู่อ่ะเอ้ยไม่หมายถึงพวกเราอ่ะ ยังรักการทำสิ่งนี้อยู่มากๆแล้วผมก็เชื่อว่าแจ็คกับเช่ก็ยังรักการร้องเพลงการ perform ก็ อยากให้ทุกคน support ทุกคน กันเยอะๆนะครับ
ได้เลย
แล้วตราบใดที่ทุกคนยังอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละผมก็เชื่อว่าพวกเราสามคนก็จะสู้ไปตลอด
โอ้ย
รอได้
ได้เลย
ได้เสมอ
เติร์ด17 กันยามีเซอร์ไพรส์ไหมคะครบรอบ PG
7 กันยาเหรอครับ ถ้ามีอ่ะน่าจะได้เห็น ก็ขอให้มีเหมือนกันครับ
อืม มาไลฟ์ด้วยกันได้ไหมคะสามคน
ขอให้มีเหมือนกัน
อืมโอเค
ผมก็ขอให้มี ผมเคยกินกาแฟจนแบบผมร้องเพลงแล้วไมค์ผม
ต้องระวังนะ ต้องระวังนะ เดี๋ยวแคลเซียมด้วย
ใช่ ตอนนี้ก็เลยพยายามลดกาแฟแล้วครับ ปกติสี่อะ <laughs> แบบตื่นเช้าอะ
สองก็โอเคแล้วสอง
ใช่วันนี้ก็ลดลงแล้ว พยายามใช้ชีวิตให้ healthy ขึ้นครับ ก็ อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะทุกคน
จะพยายามด้วยนะ ทางนี้ก็จะพยายามด้วย
รักตัวเองค่ะ
รักตัวเองเลยไม่เสียใจทุกวัน
เออ
รักตัวเองนะ
รักตัวเองนะ
เริ่มเบลอแล้วไงมันเริ่มดึกแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้อาจจะต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่มาแล้วก็ อย่าลืมกินข้าวแล้ววันนี้ผมมื้อเช้าผมกินข้าวไป3 ทัพพี
กินเยอะๆกินเยอะๆกินกับอะไร กินได้อีกกินได้อีก
มามามกูด
กินข้าว 3 ทัพพีไข่ดาว2 ฟองแล้วก็แกงอีก1ถ้วยครับ
เก่งมาก
เก่งมาก
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดีแล้ว
กินอิ่มนอนอุ่นเนาะ แต่ผมชอบนอนเย็นๆนะ
นอนเย็นที่ยังมีผ้าห่มห่มไง
ใช่ชอบนอนเย็นแล้วก็ห่มผ้าหนาๆก็ขอบคุณทุกคนอีกรอบนะครับอย่าลืมกลับไปดู MV กันนะครับแล้วก็
ครับดูวันละเป็นร้อยเลยเหรอลูก
ทำ challenge TikTok กันได้นะผมพยายามจะกดเข้าไปดูทุกอันอยู่
กระซิบแบบเอ็นดูมาก
ครับ
เดี๋ยวจะลางานมาหาอีกนะ
อย่าลาบ่อยนะครับเดี๋ยวโดนเจ้านายดุนะครับ
ลาออกเลย
ทีแบบ3 คนไปก่อนครับ
เก่งมากเก่งมากสามคนเก่งมาก คิดถึงน้อง third นะ
เต้ยขอปักจูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ขอปักจูหน่อยได้ไหมคะ
ยิ้มปากกระเบนหน่อยค่ะพี่ third
ยิ้มปากกระเบน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรบ้ากระเบนเหรอ
ยิ้มปากกระเบน บ๊ายบาย
ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย มาเจอกันใหม่นะจ๊ะ
จ้าจ้าโอเคจ้า
ถ้ายังไม่อยากกลับก็เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับจะพยายามมาเจอทุกคนบ่อยๆครับ
พักผ่อนเยอะๆนะ กลับบ้านดีค่ะ
ของปัจจัย
บาย
ขาหมูไม่ต้องกินแล้ว
น้ำเงิน
พี่ third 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 ไม่มา
อันเนี้ยเมื่อกี้ถ่ายไปเยอะแล้ว เดี๋ยวผมยืนอยู่ตรงนี้นานแล้วเดี๋ยวแม่เมื่อย เอาไปยืดคลิปเอานะครับ ครับ